สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ สวนบอนสีเล็กๆนะคะ ที่อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานใครเป็นเศรษฐีบ้างค่ะพี่ๆแต่ไม่ใช่เราแน่นอน <laughs> ไม่ใช่น้องแน่นอนนะคะ ยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ หลังวันที่ สิบหก นะคะ ก็จะมีคนตื่นเต้นดีใจแล้วก็เสียใจเป็นเรื่องปกตินะคะ วันนี้เรามาหาความสุขกับบอนสีกันนะคะ น้องมีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ เปิดตัวด้วยต้นนี้ไม่รู้มีใครเบื่อหรือยัง เพราะว่าน้องยังไม่เบื่อเนาะสำหรับต้นนี้มีนามว่าไก่เพชรพิรุณรัตน์ค่ะนะคะ น้องมีมีมาแบ่งด้วยนะ มีมาแบ่งด้วย จัดต้นสวยๆงามๆมาให้กับพี่ๆเลยนะคะสำหรับไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ เจอเจอกันครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กดติดตาม น้องฝากให้พี่ๆช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ จะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อน ค่าส่งน้องคิดเหมาจ่ายหกสิบบาทไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่ะนะคะส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยให้นะจ๊ะ สั่งกี่ต้นก็ได้ตอนนี้ยังไม่ไม่จำกัดจำนวนต้นนะคะ ล่าสุดส่งให้พี่สาวท่านหนึ่ง ต้องแยกสองกล่องนะคะ น้องดวงค่าส่งไปเบาๆค่ะ <laughs> สองร้อยห้าสิบ ในขณะที่น้องเก็บค่าส่งแค่หกสิบบาทนะคะ อันนี้น้องแบกไว้เองไม่เป็นไรนะคะ เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ พี่ๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่าส่งจะเกินก็ไม่เป็นไรน้องรับไว้ให้เองนะจ๊ะ มาเริ่มเลยนะคะไหนๆก็เปิดเปิดเพชรพิรุณรัตน์และน้องก็แบ่งเพชรพิรุณรัตน์ให้เลย อ่าเริ่มต้นนี้ก่อน ต้นนี้เปิดหน้ามาสวยแล้ว ไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วอุ้ยต้นนี้หน้าสวยจริงนะคะ หน้าสวยจริงๆค่ะ และนี่พี่ๆดูตรงนี้ น้องไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นเขี้ยวเขาอะค่ะ น่าจะเป็นเขี้ยว เลยงอกติดมาอย่างเงี้ย มีลูกติดขึ้นมาหนึ่งนะคะ พี่ๆสังเกตดูนะ นี่คือยอดของต้นเก่า และนี่คือยอดต้นใหม่ อันนี้นะน้องน่าจะมีหน่อ และดูสังเกตดู ต้นแค่นี้นะ แต่ใบดกมาก ต้นนี้ฟอร์มสวย นะคะ ฟอร์มสวยไม้กระถางหกค่ะ อ่ะ ให้ดูขนาดใบก่อน ใบมันล้นกระถางนะคะ ใบล้นกระถางแล้วนะคะ ต้นนี้ไก่เพชรพิรุณรัตน์ ในมือน้องน้องแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไม้ฟอร์มสวยนะคะ หน้าสวยจริงต้นนี้พี่ๆค่ะ ไม้กระถางหกเอาไปเลี้ยงต่อได้ยาวๆ พี่ๆดูดิน เห็นปะ ดินยังดีอยู่เลยนะคะ ดินยังดีอยู่เลย เพราะฉะนั้นเลี้ยงต่อได้ยาวๆ ยังไม่ต้องรีบอัพไซส์กระถางใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไก่เพชรพิรุณรัตน์กระถางหกต้นนี้น้องขอร้อยยี่สิบ ให้ไปราคาเบาๆไม้ไม้ฟอร์มสวยจริงค่ะ อันนี้ไม้กระถางหกเหมือนกันแต่ต้นโตกว่าอ่ะพี่ๆดูหน้าไม้ คือต้นนี้นี่มันมองไม่เบื่อจริงๆนะสำหรับไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูชัดๆ ให้ดูชัดๆดูขนาดใบนะคะดูขนาดใบก่อนนะพี่ๆอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยสำหรับไก่เพชรพิรุณรัตน์ค่ะไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วดูตำหนิที่ใบนิดนึงไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะใบอื่นยังแตกใบได้ปกติเหมือนเดิม ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ไม้หน้าสวยๆแบบนี้มองข้ามใบที่เสียไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวใบใหม่มาสวยกว่าเดิมค่ะนะคะเดี๋ยวใบใหม่มาสวยกว่าเดิมกระถางนี้น้องขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะคะไก่เพชรพิรุณรัตน์มีแค่สองกระถางที่แบ่งให้ได้นะจ๊ะ นะใครไวใครได้นะคะพี่ๆค่ะมีร้อยยี่สิบมีร้อยห้าสิบให้ดูหน้าไม้เต็มๆอีกทีหนึ่ง ว่าสวยขนาดไหน <laughs> สวยจริงๆนะคะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปที่แบ่งกันจ้า อ่ะมาดูไม้หลักสิบกันต่อ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ตอนต้นคลิปน้องแจ้งวิธีการสั่งซื้อให้พี่ๆหรือยังสนใจต้นไหนนะคะจดชื่อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าโทรได้แอดไลน์ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่าไม่มีไลน์ไม่เป็นไรค่ะนะคะจดเบอร์โทรจดชื่อต้นไม้ที่ต้องการสั่งซื้อแล้วโทรสั่งซื้อกับน้องได้เลยนะคะนะไม่ยากนะคะพี่ๆค่ะนะย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าจ้ะมาต่อที่ไม้หลักสิบกันบ้างค่ะต้นนี้มีนามว่าสิริมงคลดีนะคะชื่อดีชื่อเป็นมงคลค่ะน้องอยู่ในกระถางสี่แต่กัดสีกัดลายมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะในน้องจะขาวแบบนี้ไปเลยแล้วก็ขึ้นลายกระดูกขึ้นกระดูกแดงนะคะสวยค่ะต้นนี้การันตีว่าสวยนะคะสิริมงคลดีน้องแบ่งให้แปดสิบบาทจ้ะ ต่อที่ต้นนี้นินละเอกค่ะตับรามเกียรติ์ต้นโตๆกัดสีกัดลายมาแล้วให้ไปห้าสิบบาทค่ะไม้หลักสิบน้องก็ยังมีนะพี่ๆค่ะไม่ใช่น้องเปิดตัวต้นใหญ่แล้วจะไม่แบ่งไม้หลักสิบให้ไม้หลักสิบยังมีอยู่นะนินละเอกตับรามเกียรติ์ค่ะเอาไปที่ห้าสิบบาทไซส์นี้มีประมาณ สามถึงสี่ ต้นเท่านั้นนะคะคัดแต่หน้าที่ต้นกัดสีแล้วให้เนาะนะคะสำหรับนินละเอกนะจ๊ะเอาไปต้นละห้าสิบพอค่ะ ต้นนี้กัน เทพอมฤตพี่ๆค่ะ น้องเป็นบอนใบหนานะไม่ใช่ใบบางแล้วกัดลายเต็มฟอร์มจะสวยมาก เดี๋ยวหารูปให้เดี๋ยวน้องหารูปให้เนี่ย สวยจริง อันนี้ต้นที่แบ่ง <laughs> ขอโทษ <laughs> ต้นที่แบ่งอาจเทียบกับศอก
ศอกนี้
ศอกหนึ่งอะนะคะแล้วดูขนาดใบ
ใบมันเท่ามือแล้ว
พี่ๆดูใบ ใบเท่าฝ่ามือแล้วแค่น้องรอกัดสีเท่านั้นเองนะคะไม้กัดสีต้นนี้ up size ลงหกได้เลย
ศอกนี้
ใช่น้องขอหกสิบบาทพี่ๆขาเนี่ยมันเริ่มกัดสีมาแล้วแหละนะคะเลี้ยงอีกใบสองใบเดี๋ยวก็ได้เห็นความงามแน่นอนสำหรับเทพอมฤตนะคะให้ไปกระถางละหกสิบพอเอาต้นโตๆแบบนี้ไปเลยนะไซส์อ่ะเนี่ยเนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยเนี่ยเกือบศอกอะนะคะ up size ลงหกได้แล้วนะไซส์เนี้ย ที่ต้นนี้กัน อะไรนะเธอ
โอเคเศรษฐีเงินล้าน
เศรษฐีเงินล้าน
เขาเขาชื่อ
น้องชื่อเศรษฐีเงินล้าน
มาตั้งชื่อจะสับสนกันแล้ว
เอาไปแปดสิบบาท เฮ้ยเธอมาดูต้นโตดีกว่า ถือมาเทียบกับต้นโตดีกว่า ว่าต้นโตจะสวย
ต้นโตไม่โดนแดดเลย
ต้นโตไม่โดนแดดแต่ก็สวยนะนะคะ <laughs> อยากให้ดูอยากให้ดู นี่ไง นี่นะคะพี่ๆเนี่ยเห็นปะ
นี่ไงมันโซม
เนี่ยมันก็จะด่างๆแบบเนี้ยนะคะเนี่ยเลยอ่ะให้ดูนี่เทียบกันเลยเห็นปะเศรษฐีเงินล้าน อันนี้ให้เท่าไหร่นะคะแปดสิบอืมแปดสิบบาทเศรษฐีเงินล้านนะคะ
แปดสิบบาท
เพราะว่าต้นนี้ป้ายสวยเลยด่างสวยป้ายสวยเลยค่ะพี่ๆเอาไปแปดสิบนะกระถางสี่แต่ดูใบโตแป๊บเดียวเลี้ยงอีกสองใบอัพลงหกได้เลยจ้ะ แบ่งต้นหน่อให้อีกต้นหนึ่งต้นนี้บอกก่อนว่าปล่อยเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะไม่แบ่งแล้วนะที่เหลือรอต้นเล็กไซส์กระถางสี่เอาต้นนี้ไก่มณีแดงใช่ปะ
ทองมณีด่าง
ทองมณีไก่ทองมณีด่างหรือเรียกไก่ด่างนั่นแหละนะคะทองมณีด่างพี่ๆดูดูเปิดหน้ามา ต้นนี้เปิดเหลืองมาเลยอ่ะอันนี้ดูมุมนี้ดีกว่า
มันด่างทุกใบด่างทั้งใบ
ใช่ สวยมากอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ
นี่มันด่างกระจายเห็นไหมเนี่ย
ปะด่างวากิวด่างแบบนี้ด่างโตน้องต้นนี้น้องขอนะพี่ๆเพราะว่าสวยกว่าต้นก่อนที่แบ่งให้อีก เนี่ยดูอืมสวยมากเลยคือด่างลายวากิวแบบนี้เลี้ยงนอกตู้แล้วโตนะคะทำไมน้องถึงบอกว่าโตเพราะว่ายังมีสีเขียวเยอะเนี่ยเห็นปะอันเนี้ย สวยเปิดมาแบบสวยๆทางนั้นเลย ไม้สามสีนะเนาะเขียวขาวด่างขาวด่างเหลืองแล้วก็กัดแดง
นี่มันเขาเรียกว่าด่างมิ้นท์
อืมสวย
อันนี้มันด่างขาวเข้าเหลืองไง
เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบราคาดีมากพี่ๆไม้กระถางหกไม้แยกหน่อด้วยดูความสูง ปาเทียบความสูงหน่อย อ่าดูอยากให้ดูสีหน้าเจ้าของไม้ทำหน้าเมื่อน้องบอกราคาไป <laughs> อ่ะทำลองเทียบให้หน่อยค่ะ
เขานอนแล้วก็สอบตรงนี้
ใช่ เป็นเป็นไม้หน่อนะคะไม้หน่อแล้วฟอร์มสวยเลยต้นนี้ให้ราคาเบามาก
ลากติดแล้ว
อ่าเจ้าของแบ่งให้ต้นนี้ต้นสุดท้ายนะเพราะว่าหน่อเขาจะเก็บแล้วแล้วก็เดี๋ยว รอแบ่งไม้กระถางสี่เลยแต่ต้นนี้สวยจริงไก่ทองมณีด่างให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอค่ะใครจะรับพี่ๆค่ะดูนะคะนี่ดูขนาดใบเนาะไม่ใช่ใบเล็กๆนะสวยงามค่ะต้นนี้จัดเลยต้นนี้กันหางหงโบราณมีกันหรือยังคะพี่ๆค่ะเนี่ยดูน้องบอกแล้วว่าเขาจะกัดชมพู มันจะค่อยๆกัดเต็มใบขึ้นใบเต็มเต็มใบขึ้นเรื่อยๆถ้าพี่ๆสังเกตจากใบเก่านะเนี่ยเห็นปะ ไอ้ตรงขาวๆเนี่ยคือมันกัดสีไปแล้วแล้วพอมันแก่มันก็จะซีด
ต้นนี้ก็โอ้โหนี่ก็สองแล้ว
โอ้โหนี่เอานี่อ่ะนี่นี่ต้นที่แบ่ง
<laughs> วันนี้ วันนี้ขายแต่ไม้ยีราฟไง
ใช่ ไม้ยีราฟจริงๆ
ไม้สูงแล้ว
ต้นนี้นะต้นนี้น้องเริ่มกัดสีแล้วน้องขอที่เจ็ดสิบหางหงโบราณค่ะพี่ๆอ่ะพี่ๆดู
ศอกนึงอ่ะ
น้องขายแต่ต้นใหญ่ๆหลักสิบอ่ะหลักสิบน้องก็ไม่ธรรมดาเด้อ
มาเริ่มเทิมแล้ว
เอาจริงใช่หลักสิบของน้องไม่ธรรมดานะแล้วเริ่มกัดสีแล้ว
กาสีเลยเนี่ยใบใหม่กาสีเลยเห็น
แต่ไหนดูใบใหม่ก็ได้น้องไม่ได้เป็นโรคนะคะ
มองมันมันไม่โฟมันไม่โฟ
กำลังกัดสีอยู่ไม่โฟไม่โฟทำไงอ่ะ โฟยัง ไม่โฟก็ไม่โฟอยู่ดี <laughs> ไม่เป็นไรนั่นแหละอ่ะต้นแม่คืออยู่ข้างล่างนี่ที่น้องชี้นะคะ ไม้จอมเพิ่งฟื้นเพราะฉะนั้นมันก็เหมือน reset ไม้ตัวเองใหม่นะคะเหมือน reset ตัวเองใหม่ให้เริ่มกัดสีใหม่นะคะ อันนี้หางหงโบราณเป็นไม้อีกตัวที่หายาก
เนี่ยเขาจะกัดเขาเขากัดไม่เต็มนะถ้ากัดเต็มไม่ใช่นะ
ใช่ เนี่ยเห็นปะ
เขาจะกัดกระจายอย่างนั้นแหละ
เนี่ยกัดกระจายแบบนี้ค่ะแต่ค่อยๆกัดไปเรื่อยๆสังเกตดูใบใหม่ก็ได้นี่เห็นปะเป็นชมพูอ่อนหวานนะคะสำหรับหางหงโบราณนะคะพี่ๆอ่าถ้าเป็นไซส์นั้นน้องให้เจ็ดสิบแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ไม่มีไซส์เล็กกว่านั้นไหมคะเหมือนจะมีเล็กกว่านั้นสักนิดนึง
ไม่เอาไซส์ใหญ่ให้หมดไปก่อนไซส์ใหญ่มันมีหลายต้น
โอเคอะขายไซส์ใหญ่ให้เลยเจ็ดสิบบาทที่เริ่มกัดสี ขายไซส์ใหญ่ที่เริ่มกัดสีให้ไปเลยเนาะ
เล็กร้อนป่ะ
จบๆนะคะเอาต้นสวยๆให้ไปไปหยิบอ่าสุมาคาให้หน่อย
โอ้ ยทำไมใครมองข้ามเราอ่ะ
หยิบสุมาคาให้หน่อย
โอ้สุดมาค่าใบมันยังไม่สวยนะ
ก็ได้อยู่นะ
มันหงองแง่งนะ
ไม่งงเหงียงค่ะ
ใบมันหงองแง่งเลย
ไม่ค่ะ สุมาคาให้ไปห้าสิบค่ะเนี่ยเริ่มฟื้นมาแล้วแหละเดี๋ยวเลี้ยงอีกสักสองใบเอาไปอัพลงหกได้เลย
ดูใบก่อนนะไม่ใช่ว่าไปเห็น
เธอเหมือนมีสองต้น
สองต้นเลย
อ่าสองต้นขอโทษค่ะหนูขอหกสิบ <laughs> นี่พี่ๆดูนี่ทำไมถึงบอกว่าสองต้น
เจ็ดสิบ หกสิบก็หกสิบนะ
นี่ อ่านี่นี่หลอดใหม่ไม่โฟอ่ะเอออ่านี่โอเคนี่หนึ่งหลอดแล้วก็นู่นอีกหนึ่งหลอดเห็นปะสองต้นในกระถางหกสิบค่ะสืบมะคา
เดี๋ยวใบก็สวยต้นต้น
ใช่เดี๋ยวใบสวยอ่าเท้าสัตลุงมาหน่อยกระสีแล้ว
มองข้ามไปยังไงดู
แล้วคือต้น
ตกตรงปกมาก
ใดๆคือฟอร์มกออีกแล้ว
กี่ต้นวะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ มามาเลยเอามาเลยค่ะมาเลย
สองต้นเขาจะสวยอ่ะ
เท้าสัตตะลุง
เนี่ยเขาจะกัดสีอย่างนี้เนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตรงเนี้ยตรงนี้มันมาแล้วนะเดี๋ยวมันจะกัดแดงแล้วก็เม็ดแดง
เขาเรียกว่ามันจะขึ้นหนุนทราย
ใช่
มันจะหนุนทรายขึ้นทั้งใบใช่
ค่อยๆมาค่อยๆมาเท้าสัตตะลุง เท้าสัตตะลุงไม้กระถางสี่ฟอร์มกออันเนี้ย
ไม่ต้องพูดถึงต้นบะเริ่ม
ที่มีลูกด้วย โอ้แล้วต้นใหญ่ด้วย ขอเจ็ดสิบบาท ขอเจ็ดสิบพอพี่ๆ
วันนี้มีแต่ไม้ไซส์ใหญ่
ดูไม้ไซส์ใหญ่มากกระถางสี่แต่ไซส์ใหญ่เอาไปเจ็ดสิบเท้าสัตตะลุงไซส์นี้มีประมาณสองถึงสามกระถางได้เนี่ยเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะหนุนทรายมาแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็กัดสีเต็มใบค่ะพี่ๆให้ไปเจ็ดสิบ วางกาบหน้าหวานสักหนึ่งต้นพี่ๆน้องจะบอกว่าเพราะต้นเนี้ยสีจริงสวยกว่าในกล้องนะคะ
เหมือนเราผ่าลมแม่ต้นนะ
ใช่เนี่ยดูดู
ยังไม่ได้เก็บแม่มันเลย
บอนแข้งนะคะน้องมีนามว่าพรสวง
บางกาบบางกาบบางกาบ
บอนกาบบอนกาบพรสวง ดูใบล้นกระถางสี่แล้วเลี้ยงอีกสองใบอัพลงหกได้เอาไปห้าสิบอ่าเป็นไงล่ะ เลี้ยงอีกสองใบเอาไปห้าสิบเฮ้ยทำไมเธอขายถูกจัง <laughs> เอาไปห้าสิบบาทนะคะ อ่าซับซับซับนะมาเราต้องคุยกับคนรวยนะคะ
น
นี่ซับเศรษฐีสองต้นเหรอคะ
ี่ สองต้นนะ สองต้นปลูกไว้สองต้นทั้งนั้นเนี่ยก็จะเสีย
อ่าซับเศรษฐีสองต้นในกระถางหกสิบ ซับเศรษฐีนะคะไม่มีไม่ได้เดี๋ยวไปดูต้นโตแต่ต้นโตก็ดูหลายรอบแล้วแหละแต่หนูเชื่อว่าพี่ๆต้องชอบแหละชื่อก็ดีแล้วก็สวยซับเศรษฐีให้ไปหกสิบเพราะมันมีสองต้นในกระถางนะมีสองต้นในกระถางนะคะน้องขอหกสิบบาทพอ ไก่ไก่กระถางสี่สักต้นหนึ่งพี่ๆต้นนี้ไก่มณีแดง มณีแดงกัดเต็มใบใบถ้ากัดสีแดงเต็มใบแล้วก็มีเม็ดด้วยเนี่ย บางต้นมันม้วนเนาะ
ไหน
เนาะถ้ากัดจัดๆอ่ะ
ต้องม้วน เดี๋ยวก็จะจะก็ม้วนเป็นไก่นะบิด
มันจะบิด ใช่มันจะบิดนะคะแต่บิดไม่มากก็คือทรงไก่แหละพี่ๆถ้าพูดง่ายๆนะมันก็คือทรงไก่ปกติแต่น้องหาต้นแม่ไม่เจอนะคะ
ไหนเนี่ยเหรอ ต้นแม่มันไม่สวย
ไม่สวยก็ยังไม่ต้องดูไม่เป็นไรไก่มณีแดงใครตามเก็บไก่อยู่นะคะตอนนี้ไก่เริ่มทยอยทยอยออกมาให้แบ่งได้บ้างแล้วนะคะเอาไป
เพิ่งจะฟื้นใช่
ห้าสิบบาทเนี่ยมันเริ่มกัดสีแล้วพี่ๆเห็นปะเนี่ยมันจะแดงเต็มใบเลยค่ะแดงเต็มใบเลยแล้วก็บวกกับมีเม็ดด้วยแล้วก็ใบจะบิดนิดๆนะคะเป็นทรงไก่ปกติเลยนะคะแต่ชื่อไก่มณีแดงเอาไปห้าสิบมีแบ่งกระถางเดียวค่ะมีแบ่งกระถางเดียว แล้วก็
จุดไหน
ขอแบ่งซูมาอี้หน่อยต้นโตๆเอาไปหกสิบ
เกือบศอกแล้วอะศอกนะ
ขอเหอะต้นนี้ขอราคานิดนึงนะคะ คือนี่คือต้นเดียวพี่ๆดูก่อนดูความใบดกของน้อง ดูความใบดกของน้องปานับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบ
ไหนสิบใบ แปดเก้าใบ
ไม้กระถางสี่แต่มีแปดใบนะอันนี้อัพลงหกได้แล้วนะคะอัพลงหกได้แล้วซูมาอี้ไม่ใช่บอนใบใหญ่นะคะน้องเป็นใบแบบเนี้ยนะคะ บอนใบยาวไม่กึ่งหอกอ่ะน้องไม่แน่ใจว่าจะเป็นใบหอกไหม
ไหน อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เขาเป็นใบหอก
เนี่ยแล้วน้องจะกัดแดงเต็มใบบวกกับกระดูกเขียวแบบเนี้ยค่ะ
เราอยู่ตัดสามก๊กอ่ะ
สวยใช่
ไม่ค่อยปกติไม่ค่อยกัดสีกัดสียาก
เออเอาไปหกสิบน้องจะคัดต้นกัดสีให้แบบเนี้ยนะคะมีเหลือประมาณสองสามกระถางแค่นั้นแหละนะคะสำหรับซูมาอี้
หมดรุ่นแล้วเพราะว่าไม่ได้ผ่าแล้ว
แดงถูกแพงแดงไว้ก่อนวิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะ
อ่ะ
ป้ามา
นี่ครับ
เอาต้นโต
อ๋อ
เอาต้นโตๆไปห้าสิบวิษณุกรรมประสิทธิ์ทำฟอร์มกอสวยค่ะ ทำกอฟอร์มกอสวยวิษณุกรรมประสิทธิ์แดงสวย ห้าสิบบาทอันนี้มีสาม สองสามกระถางเหมือนกันเอาไซส์ต้นโตๆไปให้ห้าสิบเอาไปทำฟอร์มกอสวยค่ะพี่ๆไซส์นี้ลงหกได้แล้วนะคะลงหกความหมายของน้องลงหกลงแปดคือย้ายกระถางนะคะพี่ๆตอนนี้ไม้อยู่ในกระถางสี่ไม้อยู่ในกระถางอะไรน้องจะแจ้งไปในคลิปนะคะฟังดีๆด้วยนะคะพี่ๆจ๋านะคะตอนนี้ไม้อยู่กระถางสี่อัพลงหกได้ก็คืออัพลงกระถางไซส์ขนาดหกนิ้วได้นะคะเนี่ยน้องจะแนะนำให้ด้วยนะคะว่าควรจะเลี้ยงไปขนาดไหนถึงจะให้เปลี่ยนเพราะว่า ไม้ทุกต้นไม่ได้หมายความว่าเปิดมาฉันจะไปใส่กระถางใหญ่ได้เลยดูขนาดไม้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามันต้องดูขนาดไม้ประกอบไปด้วยเนาะถ้าน้องแนะนำว่าใส่หกได้พี่ๆก็ไปเปลี่ยนไซส์ใส่กระถางหกได้เลยนะคะ
มันจะไม่โต
ใช่ไม่งั้นมันจะไม่โตมันจะดั้ง
มันจะบิดดั้งเลย
ไม่ตายนะคะแต่ดั้งดั้งในที่นี้คือมันจะไปไหนมันก็ไม่ไปไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โตอ่ะอ่าพูดง่ายๆไม่ตายค่ะแต่เลี้ยงไม่โต มาจากพระนารายณ์ไม้กระดูกไม้กระสีห้าสิบบาทน้องให้ราคาพิเศษเลยดูพระหนุนทรายมาแล้วนี่เห็นไหมเดี๋ยวน้องจะกัดขาวพี่ๆดูจากกระดูกเรืองแสงแบบนี้สวย เรือเออจากพระนารายณ์ไม่ใช่เรืองพระนารายณ์จากพระนารายณ์ให้ไปเท่าไหร่นะห้าสิบห้าสิบเอาไซส์ต้นโตๆไปเลยปาเทียบขนาดเลย เท่าศอกสูงเท่าศอกสูงเท่าศอกวันเนี้ย ราคาดีมาก
<laughs> มีแต่ไม้สูง
อืมไม้สูงเท่าศอกอ่ะพี่ๆไม้กระถางสี่
มีแต่ไม้สูง
นี่ก็อัพลงหกได้แล้วค่ะนะคะสำหรับจักรพระนารายณ์นี่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะดูกระดูกเห็นปะกระดูกมันจะแดงสดสวยแล้วก็เขาก็จะเริ่มกัดขาวเต็มใบตัดกับกระดูกดำแล้วก็ สะดือสะดือเรืองแสงชมพูแดงแบบเนี้ยนะคะสวยมากจากพระนารายณ์ให้ไปเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาทค่ะ
โอเคห้าสิบค่ะ นี่เรืองพระนารายณ์สักนิดหนึ่งหลุดจอมาหนึ่งกระถางค่ะเรืองพระนารายณ์หลุดจอมาหนึ่งกระถางไม้อยู่ในกระถางแปดพี่ๆค่ะไม้อยู่ในกระถางแปดต้นสูงเท่าเข่ากัดสีแล้วสำหรับเรืองพระนารายณ์ป้ามาโชว์หน่อย ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงค่ะ
ก็ช่วยทุกรอบอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะมาดู นี่เลยป้าให้เอียงหน้ามานี่เอียงหน้าต้นไม้ไม่เอียงหน้าเธอ นี่อ่านี่เห็นปะ สวยขนาดนี้สามร้อยบาทพอค่ะไซส์แม่พันธุ์ค่ะพี่ๆดูอ่านี่ดูเทียบขนาดความสูงอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะ
เข่าอะ
เข่าของคนสูงร้อยเจ็ดสิบอะค่ะนะคะเนี่ย
สูงเท่าเข่า
ไม้กระสีเรืองพระนารายณ์กัดสียากมากนะบอกเลยแต่น้องปล่อยต้นแบบโตโตทันใจเรียกว่าโตทันใจเนาะให้ไปสามร้อยบาทนี่ราคาเบาหวิวเลยค่ะพี่ๆไซส์เนี้ยกระถางแปดนะคะเรืองพระนารายณ์กัดสีแล้วจ้ะ ขอไซส์แม่พันธุ์ แบ่งสายพระเนตรค่ะไม้กระถางหก สายพระเนตรพี่ๆดูทีละต้นนี่ต้นที่หนึ่ง เห็นปะ ถ้าเริ่มกัดสีมาแล้วให้จำง่ายๆค่ะพี่ๆค่ะไม้กัดสี ถ้าใบใบล่าสุดเปิดมากัดสีแล้วใบใหม่ใบใหม่ส่วนอย่างอันเนี้ยอันนี้คือใบใบใหม่ของใบล่าสุดของโต๊ะในกระถางนี้นะคะอันนี้คือใบใหม่ล่าสุดของเขาแล้วก็ดูหลอดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลอดใหม่จะกัดสีมากกว่าใบล่าสุดที่พี่ๆเห็นนะคะสายพระเนตรไม้ทรงสวยให้ดูสวยไม่สวยมันจะได้มุมได้แฉกของเขาเองเนาะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะแค่หมุนหาแดดให้เสมอใช่มันเป็นไม้ทรงประกวดค่ะสายพระเนตรอันนี้ไม้อยู่ในกระถางหกนิ้ว
แต่ว่าไปตามประกวดอะไรจ้ะ
ไม้กระถางหกนิ้วน้องให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีแบ่งให้สองกระถางอ่ะดูไปอันนี้กระถางที่หนึ่งอันนี้กระถางที่สองเหมือนกันเห็นปะเนี่ยอันนี้คือใบล่าสุดและนี่คือใบใหม่ล่าสุดยิ่งเปิดใบใหม่มายิ่งกัดสีนะคะยิ่งเปิดใบใหม่มายิ่งกัดสีสำหรับต้นนี้คือสายพระเนตรไม้กระถางหกน้องให้สองกระถางเท่านั้นนะคะ หนึ่งกับสองแจ้งน้องมาเอาสายพระเนตรต้นที่หนึ่งหรือต้นที่สองราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่ากันนะคะฟอร์มสวยเหมือนกันค่ะพี่ๆอาจจะย่อมกว่ากันนิดเดียวไม่ได้ต่างกันมากก็ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะคะให้สิทธิ์กับลูกค้าที่สั่งซื้อก่อนเนาะอาจจะให้ต้นนี้เพราะว่าทุกคนต้องจับจองต้นนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ท่านต่อไปเนาะให้ราคาเท่ากันนะจ๊ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็มาที่ต้นนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ผ่านะคะ ลูกไม้ผ่าแต่พี่ๆดูทำไมน้องถึงผ่ามา กระดูกสีนะคะมันได้ครบนะคะทั้งกระดูกทั้งสีแล้วก็ใบค่อนข้างจะดกถือว่าดกนะเนี่ยกี่ใบ เจ็ดแปดใบ เนี่ยเหมือนกันนะคะ เจ็ดแปดใบเลยไหมอยู่ในกระถางห้าและให้ดูสีชัดๆมันจะเป็นชมพูอมม่วงน้ำตาลอมม่วงอะออกม่วงม่วงเนาะ ออกม่วงม่วงอะค่ะเนี่ยให้ดู เห็นปะ มันออกม่วงม่วงไหมม่วงม่วงนี่หายากเด้อนะเห็นปะเนี่ยดู ถ้ามีเม็ดมาเต็มเต็มนี่สวยเลยนะ เออนะคะถ้ามีเม็ดมาเต็มเต็มนี่สวยเลยลูกไม้หน้าเข้มเรียกอย่างนี้แล้วกันพี่ๆค่ะ นะเรียกว่าลูกไม้หน้าเข้มน้องมีแบ่งให้สองกระถางเลือกได้เลยซ้ายหรือขวานะคะเอาไม่เอาหนึ่งสองนะคะเลือกได้
ดูตำหนิด้วยนะชี้ตำหนิก่อนนะ
ไหนเอ่ยใบไหนอ๋อต้นนี้
นั่นไงเดี๋ยวจะโวยวาย
อ่ะต้นที่สองมีตำหนินิดนึง
น้ำมันหยดลง
นิดเดียวนะคะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ไม้ก้านดำนะคะไม้ก้านดำน้องบอกแล้วไม้ก้านดำใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้แบบโคตรสบายสบายเลยยิ่งโดนแดดร้อยนะ ไม่ต้องแดดร้อยในที่นี้ไม่ใช่ไปกลางแดดนะหมายถึงร้อยนี่คืออาจจะเต็มวันนะ <laughs> อย่าอย่าอุตริเอาไปวางกลางแจ้งนะคะพี่พี่ค่ะ <laughs> ยิ่งน้องชอบแดดแหละเออทรงเนี้ยชอบแดดนะคะเนี่ยดูแล้วสีสวยมากเลยเข้มดุสวยกระดูกสีมาครบเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่ๆเลือกเอากระถางที่หนึ่งหรือกระถางที่สองนะคะลูกไม้หน้าเข้มนะอ่ะป้าเอาไปค่ะ และมาปิดท้ายที่ อันนี้น้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นไม้ใหม่นะคะ ที่ มีคนเตรียมนำไปจดชื่อแล้วแหละนะคะมีคนเตรียมนำไปจดชื่อแล้วแล้วไม้เต็มฟอร์มแล้ว ทำไมน้องถึงบอกว่าเต็มฟอร์มแล้วป้าเอาต้นที่มีดอกมาก่อน ให้ให้พี่ๆเขาดูหน่อย อันนี้คือสุดฟอร์มแล้วนะคะสุดฟอร์มแล้วไม้ยังอยู่ทรงนี้มา สวยไหม สวยไหมคะ นี่คือสุดฟอร์มแล้วนะ
ปล่อยแบบนี้ก็ปล่อยถ่าย
ใช่คือเตรียมจดชื่อแล้วนะคะเอาคือมีคนเตรียมจะนำไปจดชื่อแล้วถ้าจำไม่ผิดพี่เขาน่าจะตั้งเป็นสุริยคราสนะคะ แต่ว่าการตั้งชื่อเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันอาจจะแบบไปซ้ำใครไหมหรือว่ายังไงมันมีขั้นตอนเนาะ
ไม่ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
มันอาจจะต้องมีขั้นตอนนะคะแต่เตรียมนั่นแหละนะคะพี่เขาได้ไปเขาเขาเตรียมไปจดชื่อแล้ว
ไม้มันสุดฟอร์มแล้ว
นี่ดูนี่เห็นปะ ถ้าไม่สุดฟอร์มมันไม่ออกดอกนะ เนี่ย อันเนี้ยเห็นปะมันออกดอกมาแล้วนะคะ ดูดอกสีดอก สีขึ้นยันดอกนะคะ เนี่ย ดอกเหลือบชมพูเหมือนต้นเลยเหมือนใบเลยเนี่ย ไม้สุดฟอร์มแล้ว ไม้ทรงเตี้ย
ใบอ่อน อันไหนเนี้ยเขาเรียกว่าใบห่อเขาเป็นทรงประกวด
ใช่ไม้ใบไม้ใบหอกแล้วเนี่ย พี่ๆดูใบดก อ่ะอ่ะปะเอานี้ต้นนี้เก็บเอาต้นที่แบ่งให้พี่ๆเขาดูต้นที่แบ่งดีกว่า น้องแบ่งให้แค่สองกระถางเท่านั้น
ทางเดียวกัน
หืม เอาให้กระถางเดียวอะกระถางเดียวก็กระถางเดียว เออ อ่ะให้กระถางเดียวสรุปอืมงกขึ้นมาอีกอ่ะนับใบเลยหนึ่งสองสาม
เจ้าของห่วง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วใบที่เก้ากำลังมายังไม่มีวี่แววว่าจะทิ้งใบน้องอยู่ในกระถางหกพี่ๆดูขนาดต้นไม้ทรงคอมแพคค่ะไม่สูง นี่แดดจัดๆได้เลยนะเลี้ยงให้กดแดดจัดๆไปได้เลยนะคะแล้วทรงสวยมาก ดู อ่าชื่อที่พี่เขาเตรียมจะตั้งคือสุริยคาตนะคะไม่ได้ตั้งจากสวนบอนสีเขยสุพรรณนะพี่ทางใต้เขาได้ไปก่อนน้องนะคะเขาก็จะเตรียมไปจดชื่อแล้วแหละคิดว่านะแต่ชื่อไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ก็เรียกชื่อลอยๆไปว่าสุริยคาตไปก่อนนะคะ แบ่งให้กระถางเดียวไม้อยู่ในกระถางหกฟอร์มสวยๆต่อให้ไม่มีชื่อต้นนี้ก็สวยค่ะพี่ๆจะไปหาไม้หน้าไม้นี้ที่ไหนได้ใช่ไหมดู เนี่ยพอใบแก่ก็สีเข้มใบอ่อนมาก็สีสดเป็นเรื่องปกติค่ะ แก่ตัวไปไม่มีอะไรดี <laughs> โอ้ยพูดถึงตัวเองนะคะพี่ๆค่ะไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> น้องพูดถึงตัวเองแก่ตัวไปไม่มีอะไรดีจริงๆ อ่ะ เอาไป ให้ต้นเดียวนะคะไม้กระถางหกฟอร์มสวยมากต้นนี้ต้องมีติดสวนค่ะต้องมีติดไว้เลยคือโชว์ได้เพราะว่าไม้มันทรงเตี้ยพี่ๆดูก้านอะ ไม่เกินห้านิ้ว หมายถ้าเรียกถ้าเรียกตามฟอร์มประกวดอะนะสูงไม่เกินห้านิ้วก็คือก้านใบ ไม่เกินอะอันเนี้ย สวยเลยนะคะไม้ทรงประกวดดีๆนี่เองให้ไป สามร้อยบาท ราคานี้ไม่แรงค่ะพี่ๆไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ถือว่าราคาไม่แรง
มองหน้าเจ้าของกันนะก่อนจะบอกราคามองหน้าเจ้าของก่อนนะ
ใช่ น้องต้องเหลือบมองเจ้าของไม้ก่อน ให้ไปที่สามร้อยบาทนะคะชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อนะคะพี่ๆค่ะไม่มีไลน์ไม่เป็นไรไม่จำเป็นนะคะจดชื่อบอนที่ต้องการนะคะแล้วก็โทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะสามารถโทรได้หรือว่าจะเอาเบอร์นี้ไปเพิ่มเพื่อนในไลน์ก็ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะคะค่าส่งหกสิบบาทเหมาจ่ายไม่บวกเพิ่มตลอดการเดินทางนะคะส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยนะคะส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยค่ะนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะคะลาไปด้วยต้นนี้เลยสวยจริงๆนะคะสวัสดีค่ะ